การเรียงสับเปลี่ยน คือการเรียงสิ่งของโดยคำนึงถึงตำแหน่งสิ่งของแต่ละสิ่งเป็นสำคัญที่สุด โดยจะใช้บทนิยามที่ว่า ถ้า n เป็นจำนวนเต็มบวก จะใช้ factorial n โดยเป็นผลคูณตั้งแต่ 1 ถึง n เขียนแทนด้วย n fact การเรียงสับเปลี่ยนแนววงกลม บทนิยาม การเรียงสิ่งของ n สิ่งเป็นวงกลม จำนวนวิธีเรียงสับเปลี่ยนเท่ากับ n ลบ1 fact เหตุการณ์ที่ 1 เหตุการณ์ที่ 2 เหตุการณ์ที่ 3 เหตุการณ์ที่ 4 เหตุการณ์ที่ 5 เหตุการณ์ที่ 6
วิธีทำจำนวนวิธีนั่งล้อมโต๊ะกลม เท่ากับ n ลบ1แฟก แทนค่า n ด้วย4จะได้4ลบ1แฟก4ลบ1เท่ากับ3จะได้3แฟก แล้วเรานำ3มาแยกออกมาเป็น3คูณ2คูณ1เท่ากับ3คูณ2ได้6ดังนั้นจำนวนวิธีนั่งล้อมโต๊ะกลมได้6วิธีค่ะ
วิธีทำโดยแบ่งออกเป็น2กรณี โดยที่กรณีที่1คือต้นไม้ทั้งหมดจะได้ n ลบ1แฟก จะเท่ากับ ต้นไม้ทั้งหมดมีทั้งหมด7ต้นก็แทนค่าลงไปจะได้7ลบ1แฟก เท่ากับ6แฟกวิธี กรณีที่2ปลูกต้นไม้โดยที่ต้นชมพู่อยู่ติดกันแบ่งออกเป็น2ขั้นตอน โดยที่ขั้นตอนที่1คือปลูกต้นไม้โดยที่ต้นชมพู่อยู่ติดกัน ทำได้ n ลบ1แฟก จะเท่ากับ6ลบ1แฟก เท่ากับ5แฟกวิธี ขั้นตอนที่2ต้นชมพู่สลับตำแหน่ง ทำได้ n แฟกเท่ากับ2แฟกวิธี หลักการคูณ เท่ากับ5แฟกคูณ2แฟก5แฟกเท่ากับ120 2แฟกคือ2ก็จะได้120คูณ2เท่ากับ240วิธี ดังนั้น จะได้6แฟกลบ240 6แฟกเท่ากับ720ก็จะได้720ลบ240จะเท่ากับ480วิธี ดังนั้นถ้านำต้นไม้ทั้งหมดมาปลูกรอบสนามหญ้าโดยไม่ให้ต้นชมพู่อยู่ติดกัน จะมีวิธีปลูก480วิธีครับ